ก็วันนี้ผมจะมา เอ้ยลืมลืมเปิดตัวนี่ผมเข้าอะไรอ่ะนะครับ ก็สร้างกับดักอีกแล้วนะครับ นะ นะ ชอบเข้าเกมผิดอ่ะ คือ มือผมไปแล้วอ่ะ โอ้เสียงดังอีก เอ้ย เสียงเรียกเข้ามีเดียเลยนะครับ Minecraft อ่ะ Minecraft โอเค Minecraft แล้วนะครับ นะ ครับเพิ่งเล่นไปเนาะ ล่าสุดเนี่ย ครับ ก็รอนะครับ รอช่วงเวลา ที่ผ่านไปก่อน นะ วีโอค้าง เพราะผมชอบอ่าน record แล้วมันชอบเป็นอย่างเงี้ย โอ้ แล้วเกมมันนานจังเนี่ย ขอนะครับ เอ้ย ตัดไม่ได้ อันนี้ อย่ากด ซี ดี มา อ้าว มันไม่หยุด record อะ นี่ครับที่ผมเล่นล่าสุดนะครับ นี่มันคืออันนี้ครับ เอิมเกมนี่แหละ นะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ ครับ ก็เคลียร์นิวนะครับ เมื่อกี้ผมทดลองกับดักครับ เห็นว่ามันใช้ได้ผลนะครับ แล้วก็ ก็สามารถได้อย่าง นะครับ free diamond for attempt ก็ได้นะครับ ผมจะเขียนอย่างนี้ คือ เล่นหลายๆรอบจะได้ diamond อะไรอย่างเงี้ย เอ่อครีเอทีฟ รอบนี้ผมใช้เป็น Infinity แล้วกัน แต่ว่าซึ่ง seed อะเดี๋ยวผมไปเกิดที่คุคาอีก เอาแบบกว้างๆเลยอะเอาแบบนี้แล้วกัน เรื่อง seed ไม่ต้องนั่นก็ได้นะครับ จะเอาแบบไหนก็ได้ กับดักมันเล็ก แต่ผมว่าพอมันพื้นที่มันเกินแล้วมันแบบ มันหาที่ทำดักยากนะครับ สำหรับ ผมเนาะ อันนี้มันกว้างดี ทำไมเลือกแฟตหรอ เพราะว่า มันตื้นเกินพื้นที่อะนะครับ อันนี้ลึกดีนะครับ เหมาะกับการทำ แล้วผมจะให้มันตกทำแบบลาวาชั้นแล้วก็ แล้วที่เหลือข้างล่างมันจะเป็นตกนอกโลกไปเลยแบบนั้นนะครับ มันจะคำสั่งฟิลเนาะ โอ้ไม่ record เลย record ให้ โอเคครับแล้วก็เดินข้างหน้าจะเจอ ซีที่ทึกไว้ โอเค เราหาที่ดีเลยไว้แล้ว นะก่อนอื่นก็ สร้างแบบนี้ครับ ผมจะใช้วงจรด้วยพิสตันนะครับ นะครับ แล้วก็ เอ่ม ขอปิดนี่ก่อน นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับของนะครับก็จะใช้แบบนี้เลยนะครับแต่อาจจะใช้ ที่มาจะใช้มากกว่านี้แหละนะครับเราเอาเท่านี้ไปก่อน นะครับ แล้วก็ รั้วมายังรั้วมาแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับวางสร้างนี้ก่อนเลยครับ วาง redstone torch ให้มันซับซ้อนหน่อยนะครับ ชึบ นี่ผมวางกี่ชั้นเนาะ แต่ไม่ทันแล้วแหละ น่าจะวางห้าชั้น โอเคน่าจะวางสี่ แล้วก็ใส่อย่างนี้วางสลามลงไป นะครับ นี่ก็วางอันหนึ่ง จำได้ตรงนี้ตรงได้ที่ผมลองเทสดูผมวางอันนี้สาม ปรับระดับสองสามอันนะ หรือว่าเมื่อกี้สองอันวะ เดี๋ยวผมลองเทสดูนะครับ นี่ลืมหยิบปุ่มมาด้วยนะครับเมื่อกี้ วันนี้ผมเล่นเงียบเหงามากเลยนะเนี่ย แต่เมื่อกี้มันเหงาอะครับ นะ <laughs> อืมวางไว้ตรงนี้ เออแล้วตอนตรงนี้ โอเค นี่ไม่ต้องวางก็ได้ ชึบ เอ้ย ว่าอ้อ ลืม นี่แล้วก็หาพิกัดที่วางได้เลยนะครับ ก็ผมจะขุดจากอันนี้ไปแล้วกัน เก้าบล็อกนะครับ ชึบ ผมจะใช้คำสั่งฟรีเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ชึบ มาคอร์ดแล้วมันก็แหลกเลยเนี่ยนะครับ ชึบ ปึ๊บ โอเคนะครับ ก็จะช่องโหว่ลงไปอย่างนี้ครับโหว่ตรงนี้มีเหมืองนะครับ มีเหมืองด้วยโอ้มี creeper ต้อนรับด้วยนะครับ ใครมา ลงมือนี่ นี่ครับเหมืองอะไรเอ้ยข้างล่างก็มีเอ้ยข้างล่างมีลาวาด้วย ต้องดีก่อนนะครับว่าผมจะเดี๋ยวลาวาผมวางอยู่แล้วไง นี่ครับใครมาวางตรงนี้วะ หิน หินมาก่อนนะครับ คนอื่นจะไม่สงสัยว่านี่มันกับดักหรือเปล่า เอาเมื่อกี้ผมเก็บอะไรไปอะ เก็บ item frame ไปเหรอ อ๋อ เก็บลูกธนู มันจะไว้เป็นลูกศรไงว่าข้างล่างมี diamond นะ มี redstone ด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวผมอาจจะแปะเพชรไว้หน่อยนะครับ เฮ้ย เอ่มขอปิดก่อนคลิปมันจะยาว โอเคนะครับ วางอุด ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องก็ได้นะ ชืบปึ๊บ ชืบปึ๊บชืบ จะวางให้มันสวยๆเนาะ คนอื่นจะได้นั่นนะ ว่าเฮ้ยดักอะไรเนี่ย โอ้โห มาขุดดีกว่าไหมครับ <laughs> คนนี้แบบร้อนหน้าดู ถ้าเป็นเพื่อนนะ สมมุตินะ จริงไอ้คนที่โดนกับดักคือผมนั่นแหละ คนสร้างแหละนะครับ เพราะไม่มีคนเล่น ก็ต้องเป็นผมเป็น ก็คือผมเป็น ผมลองเป็นไอ้นี่ให้ดูไงผู้เล่นนะ player ดู นะ ไอ้ตรงนี้โอ้โห รูใหญ่เลย ไม่เป็นไร รูโบอย่างนั้น โอเค เอาแค่นี้พอแล้วนะครับ เดี๋ยวสงสัย แล้วก็ขอวางลาวา เอานี่ เอ้ย ลาวา ไปละ ถังลาวาที่กำลังวาง ไอ้นี่ไม่ใช้แล้ว เอ้ย ใช้กำลังใช้ โอ้โห ไอ้นี่ไม่ใช้แล้ว stone torch อะ อันนี้วางป้ายก่อน ไม่ต้องพิมพ์อะไรทั้งนั้นนะครับ หรือจะพิมพ์ก็เทปก็ได้เนาะ แต่คงไม่มาสังเกตดูหรอกนะครับ ว่ามันเบียดกันอย่างนี้นะครับ คนคุยข้างนอกเลยเนาะ ชึบ โอ้วางไม่ได้ ชึบ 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 โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ เป็นการรับรองนะครับ ชึบ โอ้ย วางผิด อ้าวผมลืมอัด น่าจะเป็นบั๊กนะ โอเคไม่ได้เป็นบั๊กแหละที่มันเด้งไปบล็อกเดียว อ้าวมันยังเป็นอยู่เมื่อกี้ได้แล้วนะครับก่อนหน้านี้ นะครับ ต้องทำหลายรอบ มันไปบล็อกเดียวเนี่ย โอเคครับมันจะได้เลยอย่างนี้นะครับ มันจะเด้งเป็นแบบนี้นะครับ เด้งเป็น step นะครับ นะ ไอลาวานี้ก็ไหลไม่อยู่นะครับ ลาวามันเป็นตรงนั้นอะ มันก็จะเล่นเป็นรอบๆนะครับ มันผมจะมาเขียนป้ายกันเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ยบล็อก เอาสลามมาวางแทนก็ได้ ก็เขียนว่า F R E E D I A M โอเคนะครับ วีดีมอเทมเนาะ ที่ว่ารอบไปแหละนะครับ ก็สไลด์ไปนะครับ เดยหนีก็เห็นเดทำไมมันแหลกอย่างเนี้ยไม่ผมว่าแอคไม่ก่อนมันแหลกเกินนะครับ โอ้ย อะไรอีกเนี่ย Free Diamond for Attempt คืออะไรวะ นะครับ นะแล้วรถ นะ ต้องมาเล่นรอบใช่ไหมเนี่ย เล่น Attempt อะ โอ้ย ตัวใหม่นะครับ แล้วก็คีย์ว่าขึ้นไปข้างบน เหมือนมันจะซับซ้อนมากเลยนะ ให้ผมสุ่มเหรอ โอ้ย เอาเพชรเลยไหมเนี่ย ติด เฮ้ย เฮ้ย เอาเอาเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย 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 นี่มันหลอกผมให้เลยดีกว่า โอ้แหลกด้วยนะ นี่ครับอ่ะก็ โอ้โห ลงไปแล้วครับยิงตกนอก โลกแล้วเมื่อกี้มันจะมองไม่เห็นเพชรนะเพราะว่า แสงมันบั๊ก ไม่งั้นก็จะเห็นเพชรแหละแต่มีลาวา อ๋อมันมืดมันไม่บั๊กหรอกนะครับ <laughs> นี่ครับก็ โอ้โห คนมาก็มองไม่เห็น ก็เนี่ยนะครับมองไม่เห็นแน่นะครับดูดิลาวายังมองไม่เห็นนะ นะครับ นี่ free diamond for free diamond for attempt คือ เอาให้ได้ หลายรอบ เจอใหม่คลิปนี้ครับ บ๊ายบาย ฟิว โห ก็ นะกินหมดหนึ่งเจที บ๊ายบาย โอ้ยติดไหมเนี่ย